ก็สวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเลยครับ มายามตุ้มกุ้งครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับก็มาลองเบิ่งนะครับบ่เคยมาใส่จักเทื่อดอกครับ มาลองใส่เบิ่ง แต่น้ำใสจริงๆคือน้ำฝนครับพี่น้อง กุ้งสิเข้าให้บ่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ครับเบิ่งแล้วนี่ครับ อันนี้คือเห็นแน่ตัวครับ บ่หลายครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ถึกแน่อยู่ครับ ส่ำนี้แหละครับพอ คันถึกหลังส่ำนี้ก็หลายๆหลังก็พอได้อยู่ครับ เป็นน้ำหม่องบ่ครับ น้ำใสโพดครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ต่อไปครับ หลังนี้เข้าบ่ หลังนี้ก็เข้าแน่ตัวพี่น้อง พอได้อยู่ มันถึกส่ำนี้ก็ไคแน่อยู่พอ ครับ ถึกไปสุหลังสุหลังก็พอได้อยู่ครับนี่ ก็ได้แน่อยู่ตัวครับพี่น้องโอ้หลังนี่ถึกตัว สองหลังนี่ทอกันเลยครับ นี่ครับ ก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ก็ถือบ่หลายปานใดดอกแต่พอได้ กินอยู่ดอกครับนี่ ละยอมละยอมทำนี่ครับ โอ้บ่ได้เอาคุบ่ต้องได้ คุมาเทเอาพี่น้อง ก็ได้ใส่ไว้ขึ้นแล้วครับไปเอาคุมาก่อน บ่ต้องได้กู้ครับ ใส่ไว้กลางเว้นนี่แหละครับเพราะว่าเหยื่อมันยัง ครับ ยามกุ้งครับ ก็ได้แน่อยู่ครับนี่ ก็พอได้ ซอยอยู่ครับ เกิดระยอมระยอมทำนี่ก็เอาละครับพี่น้อง เทก่อน ผมกู้ได้ 4-5 หลังนี่ครับพี่น้อง ก็เลย ว่าที่บอกกู้ครับ ว่าที่เอาไปใส่ไว้ขึ้นครับมาเทไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันก็ถือพอได้ กินอยู่ครับโอ้กุ้งงามๆตัวพี่น้อง นี่ นั่นนี่ครับ ก็พอได้กินอยู่ <coughs> ก็กู้บ่ทันแล้วนะครับ เราสิเอาผมสิเอาคุไป เทอยู่พุ่นแหละครับเทเลยก็ใส่ไว้คืนกลางเว้นครับ มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละสิค่อยมายามอีกเทื่อนึงครับ โอ้หลังนี่ถือหลายอยู่ครับนี่ โอ้พอได้กินอยู่ตัวพี่น้อง คืออยู่พี่น้อง นี่ ทอๆกันเลยครับ คือตัวพี่น้อง นี่ ทำหลังก็ได้หลายเติบตัวครับ ครับก็มาเบิ่งหลังนี้ครับ อันนี้ก็ที่มาเทเอาเลยก็ที่ใส่ไว้กลางเว้นครับ มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละครับจะได้มา กู้ใหม่ครับ ถือว่าหลังนี้ ก็ถึกแน่ตัวพี่น้อง พอได้อยู่ ใส่ไว้ขึ้นเลยพี่น้อง กู้กลับบ้านเนาะครับ โอ้แยงนี่มันได้มันหยะ เอาพอได้ ก็ถือกับบ่หลายปานใดดอกครับพอแต่พอได้แล้วเช้าอยู่ แต่เสียดายที่ใส่อยู่สระพุ่น สามหลัง สี่หาหลังน่ะบ่ถือครับพี่น้อง เสียทิ่มไปครับ โอ้ถือกับปลาขับคอ ใส่ไว้คืนนี่ครับพี่น้อง ไว้คืนนี่แหละ มื้ออื่นเช้าพุ่นน่ะมันยามอีกครับ โอ้มีแต่กุ้งใหญ่ๆพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาแล้วพี่น้อง ถือละยมส่ำนี้พี่น้อง นี่แหละครับ เทื่อนึงนี่ตุ่มลังนึงลังนึงได้ส่ำนี้แหละ ถือว่าดีอยู่ครับ พอได้กิน ใส่ไว้มื้อนี้หมดมื้อครับ หมดมื้อมื้ออื่นอีกครับ หมดมื้อหมดคืนครับมื้ออื่นเช้าก็สิถือหลายอยู่ เพราะว่ากลางเว็นกับเขานี่นะ ถ้าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาละพอได้อยู่ครับ หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง เป็นจั่งใดวะ ถืกนิดๆ น้อยๆ ครับ หลังนี้บ่เข้าอีกเลย เป็นหยัง ตื้นมันบ่ครับ มาใส่ตื้นๆ นี่ครับ บ่เข้า ว่าตุ่มมันขาดครับ ขาดหลายข้างเทิงนี่ เลยใส่ตื้นๆ บ่เข้า ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับท่าน นี่นะครับ ก็ได้หลายอยู่ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ยามตุ้มกันแล้วล่ะครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ พอได้แล้ว เช้าแล้วแลงอยู่ครับ พอได้ไปก้อยอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ กดติดตามมานำแหน่เด้อครับน้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ